และเธอก็เกลียดเคป๊อปเข้ากระดูกไขสันหลังประหนึ่งถึงเชื้อไวรัสเลยเลยค่ะ แต่พอคุณนายแม่ได้ฟังเพลง sourcandy เข้าไปก็ สวัสดีครับคนไทยหัวใจ blackpink ทุกคน คลิปนี้ผมจะมาอ่านความคิดเห็นของชาวเน็ตหลังได้ฟังเพลง sourcandy กันนะครับ ว่าพวกเขามีความรู้สึกเช่นไรกันบ้าง จะว้าวแบบผมหรือเปล่า ท้ายคลิปมีให้ชมกันแน่นอนครับ
ยาดม ยาดม
บอกลาเลิกขายบุหรี่วันนี้ฟีลดีกินแน่นใช้ในสถานที่ปิดได้คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปหรือคลิกไปที่ SiamKS ดอท คอม มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ และขออนุญาตแจ้งข่าวด่วนของ Lady Gaga ด้วยนะครับ Lady Gaga ประกาศทัวร์คอนเสิร์ตทั่วอเมริกาเพื่อเอาใจแฟนๆแล้วครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย Lady Gaga ได้ประกาศทางเว็บไซต์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานี่เองครับ โดยทัวร์คอนเสิร์ตครั้งนี้ใช้ชื่อว่า Lady Gaga the Chromatic Ball ซึ่งจะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันยี่สิบ ที่จะถึงนี้ และผมบอกเลยนะครับว่าการทัวร์คอนเสิร์ตในครั้งนี้อาจจะเห็น Blackpink เข้าร่วมแจมคอนเสิร์ตในฐานะ ลูกรักของ Universal Music ลา Lady Gaga ก็เป็นได้ใครจะไปรู้ <laughs>
ว้าว
และก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของชาวเน็ต ผมมีบทสัมภาษณ์ของ Lady Gaga จากทาง ที วี Girl ที่ได้พูดถึง Blackpink เอาไว้อย่างน่าสนใจก่อนที่จะปล่อยอัลบั้มเต็มชุดที่ หก ออกมา โดย Lady Gaga ได้บอกว่า เราได้ฟังเพลงของกันและกันและเป็นแฟนคลับของกันและกันด้วยค่ะ เราก็เลยได้มาทำงานร่วมกันในครั้งนี้ ฉันเป็นคนติดต่อไปหา Blackpink ก่อนเองค่ะ ว่าสนใจที่จะทำเพลงด้วยกันไหมสมาชิก Blackpink ก็ดีใจกันทุกคนค่ะ และพวกเธอก็อยากจะร่วมงานด้วยกันมากๆ ดังนั้นเราก็เลยตกลงกันว่าจะทำเพลงด้วยกัน และฉันก็จะสนับสนุนศิลปินหญิงด้วยกันเอง รวมไปถึง Blackpink เองก็คิดเหมือนกันค่ะ ฉันตื่นเต้นมากเลยจะได้ยินเพลงนี้ถูกไปถ่ายทอดผ่านภาษาเกาหลี ฉันบอกพวกเขาไปว่าเนื้อเพลงในส่วนของพวกเขามีความคิดที่สร้างสรรค์และสนุกมาก Blackpink เป็นวงที่เต็มไปด้วยหญิงสาวที่ทั้งสวยและมีพรสวรรค์จากการร่วมงานในครั้งนี้ ฉันก็ภูมิใจแล้วกับว่าฉันเป็นสมาชิกคนที่ห้าของ Blackpink เลยทีเดียวค่ะพันนะ <laughs> และนี่คือบทสัมภาษณ์ของ Lady Gaga ที่ได้พูดถึง Blackpink เอาไว้ครับ ขออนุญาตเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ Lady Gaga และ Blackpink เขาอยู่ค่ายเดียวกันครับ นั่นก็คือ Universal Music Group ของอเมริกา แต่ที่เกาหลีนั้น Blackpink อยู่ค่าย อาร์ วาย จี เอ้ย วาย จี นะครับคุณผู้ชม <laughs> ทำคำนะครับ แต่ค่ายอย่าด่าผมนะครับ ผมเจ็บ <laughs> และณเวลาต่อจากนี้ไป ผมจะพาทุกคนทุกท่านเข้าสู่โหมดอ่านความคิดเห็น ซึ่งเนื้อหาในบางส่วนนั้นได้ถูกดัดแปลงจนไม่เหลือเค้าเดิมแล้ว <laughs> และนี่คือความคิดเห็นทั้งหมดที่ผมนำมาเสนอและสนองคุณผู้ชมครับ นี่มันเป็นเพลงขึ้นหิ้งเลยชนะ แต่มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งทำไมมันซ้อนอย่างนั้นล่ะคะ <laughs> นี่แน่ ฉันเป็นคนเดียวที่ไม่สับสนกับเสียงของเจนนี่และลิซ่าสินะจ้ะคุณไม่ได้เป็นคนเดียวหรอกเพราะลิซ่าร้องแค่สองท่อนท่อนละเจ็ดวิไม่รู้ว่าใครเตะสายไม้น้องเขาถึงได้ร้องสั้นอย่างนั้นอุตส่าห์ไม่ได้รับแล้วแท้ๆเชียว อารมณ์เสียปาดน้ำตาแผลบ <laughs> ฉันภูมิใจในตัวลิซ่ามากมายและก่ายกองเสียงร้องของเธอมันสมบูรณ์แบบจริงๆเลยและเสียงร้องของ member คนอื่นๆก็ดีงามตามท้องทุ่งและท้องนามันน่าทึ่งมากแอนตี้และคนอื่นๆมักจะพูดว่าลิซ่าไม่สามารถร้องเพลงหรือแม้แต่บอกว่าเสียงของลิซ่าไม่ดีพอแต่ตอนนี้เราได้ฟังได้เห็นเสียงของเธอแล้วว่ามันโดดเด่นเด้งดึงและสวยงดงามที่สุดในโลกเธอเปล่งปลั่งประกายมากตอนนี้ จากตุรกีบิงจ้าคุณว่าไงผมก็ว่างั้นครับเรื่องอวยเนี่ยขอให้บอกพันนะ <laughs> พวกเรากำลังต้องการ Chromatica World Tour with Blackpink แต่ก็ได้แค่คิดเท่านั้นฉันคิดว่าพวกคุณก็เห็นด้วยกับฉันณจุดๆนี้ เห็นด้วยครับตอนนี้ครับตอนนี้ในเว็บไซต์ของ Lady Gaga นั้นก็ได้ประกาศ World Tour ที่มีชื่อว่า Lady Gaga The Chromatica Ball ซึ่งจะเริ่มทัวร์คอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบ โดยทัวร์นี้จะอยู่ในโซนอเมริกาทั้งหมดไม่แน่อาจจะเหมือนที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่า Lady Gaga และ Blackpink อาจจะได้ร่วม stage กันสักครั้ง หนึ่งนะคุณผู้ชมเพ้อแป๊บหนึ่ง <laughs> พลังของกาก้านั้นคือที่สุดแล้วถึงแม้ว่าฉันจะไม่เคยฟังแบล็คพิงค์มาก่อนแต่ตอนนี้ฉันกำลังตกหลุมรักพวกเขาอยู่แน่นอนครับคุณผู้ชมครับถ้าความเห็นประมาณนี้งานอวยนอกอวยในประดุจดังลูกสาวจบปริญญาตรีจะเกิดขึ้นจะมีบิงประมาณห้าล้านคนปาป่วยฝ่ายแบล็คพิงค์ให้ความคิดเห็นเหล่านี้อย่างบ้าคลั่งจากประสบการณ์ตรงที่ได้รับและคนที่ได้รับส่วนมากมักจะเข้าไปอ่านราวกับว่าโดนมนต์สะกดอยู่ <laughs> ชอบอ่ะ
นี่แน่
แม่ของฉันชอบเลดี้กาก้าค่ะและเธอก็เกลียดเคป๊อปเข้ากระดูกไขสันหลังประหนึ่งดึงเชื้อไวรัสเลยเลยค่ะแต่พอคุณนายแม่ได้ฟังเพลง Sour Candy เข้าไปก็
กำภูกระดึงเขตเมืองเลย
เธอก็ได้กลายเป็นบิงไปโดยปริยายค่ะตอนนี้ฉันมีเหตุผลมาพาดบ่าแล้วว่าทำไมจีซูโลซ่า
นี่แน่
เออโรเซ่และลิซ่าสมควรปล่อยมงลงสโลพวกเธอมีเสียงที่ไพเราะเสนาะหูเอามากๆเลยทีเดียวฉันจินตนาการตลอดตลอดเลยว่าถ้าลิซ่าแบกสายใหม่เป็นสายร้องขึ้นมาแล้วแล้วก็ คุณไม่ต้องฟังถึงสามนาทีหรอกก็รู้แล้วมันจะไปฟังถึงสามนาทียังไง เพลงมันแค่สองนาทีสามสิบแปดวิขนู <laughs> แทบทุกอย่างเลยค่ะที่แบล็คพิงค์ได้มาคืออีกฝ่ายหนึ่งเป็นคน make content ไม่ใช่ค่ายโคเชล่าเขาก็บินมาเชิญ feat กับศิลปินอื่นเขาก็ติดต่อมาก่อนทั้งนั้นและสรุปว่าค่ายทำอะไรบ้างคะ
นี่แน่
<laughs> ชอบอะเสียงของจีซูทำให้ฉันมีอายุยืนขึ้นเป็นพันปีพันนะอวยหนักกว่าผมก็คอมเมนต์เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม <laughs> ชอบอะ
นี่แน่
เพลงนี้คือบทสรุปได้ว่าทุกคนสามารถเป็นสายรองได้นะคะเคล็กเคล็ก <laughs>